เป็นข่าวดังทีเดียวค่ะในวงการการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเห็นคำว่า FinCEN ผ่านตานะคะ เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกค่ะ FinCEN เป็นชื่อของอะไร มันย่อมาจาก FinCEN File ค่ะ เป็นชื่อไฟล์เอกสารที่รั่วออกมา ไฟล์นี้คุณผู้ชมมีเอกสารมากกว่า 2,000 ฉบับนะคะ ที่เป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าธนาคารชั้นนำหลายแห่งทั่วโลก รู้เห็นเป็นใจกับการทำธุรกรรมที่ไม่ชอบมาพากลค่ะ ทั้งที่มีอำนาจในการสั่งระงับธุรกรรมประเภทนี้ได้
อืม
จริงๆ แล้วชื่อ FinCEN ใน FinCEN File นะคะ ย่อมาจาก Financial Crimes Enforcement Network ค่ะ เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา ซึ่งปกติแล้วธนาคารทั่วโลกเนี่ยนะคะ ต้องรายงานการทำธุรกรรมที่ไม่ชอบมาพากลที่มีการทำผ่านสกุลเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาที่หน่วยงานนี้ แม้ว่าตอนที่ทำธุรกรรมนั้นจะทำในธนาคารที่อยู่ในอเมริกาหรือเปล่านะ report มาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีการทำธุรกรรมอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยก็ให้ report ไปที่หน่วยงานนี้นะคะ แต่ว่าหน่วยงานนี้ค่ะเหมือนว่ามีเอกสารหลุดออกมาค่ะ โดยเอกสารที่หลุดออกมานะคะ ไม่ได้บอกว่าการทำอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า แต่ว่าแค่เป็นเอกสารที่บอกว่าอ๋ออันเนี้ยมันดูไม่ชอบมาพากลเลยนะ ส่งมาให้ดูค่ะ เอกสารที่รั่วออกมามีไม่ต่ำกว่า 2,600 ฉบับค่ะ ในจำนวน 2,600 ฉบับนะคะ มี 2,121 ฉบับที่เป็นรายงานการทำธุรกรรมทางการเงินที่ไม่ชอบมาพากลในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาค่ะ รวมมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็ที่สำคัญธนาคารที่ปรากฏชื่อในเอกสารเหล่านี้ มีแต่ธนาคารชั้นนำทั้งนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมไปดูได้หรือว่า ธนาคารที่ปรากฏในนี่เนี่ยนะคะก็มีหลายแห่งเลยเหมือนกันค่ะ ซึ่งข่าวต่างประเทศเนี่ยก็รายงานชื่อธนาคารไปเลยตรงๆนะคะ ที่สำคัญก็คือธนาคารพวกนี้นะคะ มีข้อมูลว่าให้บริการคนดังในเครือข่ายการเมืองทั่วโลกมากมายค่ะ แล้วก็หลายคนเนี่ยไม่ใช่เครือข่ายการเมืองที่ใสสะอาดเท่าไหร่นะคะ หลายคนถูกดำเนินคดีคอร์รัปชันในประเทศของตัวเองหลายคนถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรแต่ธนาคารเหล่านี้ก็ยังให้บริการคนเหล่านี้อยู่แม้จะเป็นธนาคารของสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะพี่กอย่า
ค่ะ
รวมถึงที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมอาจจะสนใจก็คือมีชื่อธนาคารพาณิชย์ของไทยที่ปรากฏชื่ออยู่เนี่ย4แห่งด้วยกันเลยในเอกสารเหล่านี้นะคะ แล้วก็ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีกระแสเงินสดหมุนเวียนกว่า
อืม
41 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก่อนจะพูดถึงกรณีของไทยไปดูที่มาที่ไปของการรั่วของเอกสารชุดนี้กันค่ะ เอกสารชุดนี้นะคะ เปิดเผยครั้งแรกโดยสำนักข่าว buzzfeed.com ค่ะ ก่อนที่ buzzfeed.com นะคะจะส่ง ต่อให้เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติหรือว่า ICIJ เพราะว่ามัน 2,000 กว่าฉบับนะจะบัสฟิตอ่านคนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวก็เลยส่งให้เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนที่มีสมาชิกกว่า 400 คนในหลายประเทศมากๆเลยนะคะช่วยกันอ่านค่ะแล้วก็นักข่าวแต่ละประเทศเนี่ยแยกย้ายเอาไปดูส่วนของประเทศตัวเองจนเจอพิรุธมากมายค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะคะเช่นตัวอย่างของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะคะสำนักข่าว BBC ก็ได้เอกสารชุดนี้มาเหมือนกันแล้วก็พบว่าธนาคาร HSBC ของอังกฤษเองเนี่ยปล่อยให้กลุ่มอาชญากรใช้บัญชีของธนาคารฟอกเงินที่มาจากขบวนการแชร์ลูกโซ่ค่ะแม้ว่าทางการอังกฤษเนี่ยจะชี้ชัดแล้วว่านี่คือการฉ้อโกงค่ะนอกจากนี้นะคะเอกสาร FinCEN เนี่ยก็ยังพบว่าธนาคาร Standard Chartered โอนเงินเกือบ 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ธนาคารอาหรับหรือว่า Arab Bank ในจอร์แดนค่ะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายบอกอีกทีว่าเอกสารที่ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นการชี้ชัดว่าสิ่งนี้ผิดหรือถูกกฎหมายนะคะแต่ว่าเป็นการรายงานสิ่งการเขาเรียกว่าการโอนเงินที่มันดูไม่ชอบมาพากลนะว่าอาจจะเกี่ยวกับเงินสีเทาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพียงแค่สงสัยก็สามารถที่จะส่ง
ไม่ชอบมาพากล
report ไปตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ยกอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะก็คือมีหลักฐานว่าผู้ใกล้ชิดของนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยนะคะใช้ธนาคารบาร์เคลย์ในกรุงลอนดอนเพื่อเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรที่ห้ามไม่ให้รัสเซียใช้บริการทางการเงินในประเทศตะวันตกซึ่งเงินสดบางส่วนเนี่ยเขา track ไปเขาติดตามไปนะคะพบว่าใช้ในการซื้องานศิลปะค่ะ มาถึงที่ของไทยบ้างค่ะคุณผู้ชมของไทยเองก็มีนะคะแล้วก็สำนักข่าวที่หยิบมาเล่นค่ะก็คือสำนักข่าวอิศรานะคะสำนักข่าวอิศรารายงานว่าในฐานข้อมูลที่หลุดออกมาครั้งนี้เนี่ยมีการระบุถึงธนาคารพาณิชย์ในไทยทั้งหมด4แห่งถูกใช้เป็นเส้นทางในการทำธุรกรรมโอนเงินน่าสงสัยจำนวนทั้งหมด 92 ครั้งผ่าน 4 ธนาคาร เดี๋ยวเราจะแง้มให้คุณผู้ชมหน่อยแต่จริงๆที่อิศราเนี่ยเขาเปิดชื่อเลยนะคะ
<chuckles>
มีธนาคารสีแดงน้ำเงินเป็นโลโก้สีแดงน้ำเงิน
นึกก่อน <chuckles>
<laughs> แล้วก็มีธนาคารสีเขียว
ค่ะนึกออกเลย
ธนาคารสีน้ำเงิน
ค่ะนึกออก
ธนาคารสีฟ้าค่ะ
อืม
รวมแล้วคิดเป็นมูลค่า 1,294 ล้านบาทโดยเป็นการรับเงินเนี่ยทั้งหมด 9 ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็เป็นการส่งเงินออกไปเนี่ย31 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งกิจกรรมธุรกรรมทางการเงินทั้งหมดที่มีการบันทึกไว้นะคะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม 2555 ถึงมกราคม 2559 ค่ะ โดยเขาก็ไปดูว่าการโอนเงินที่มันดูผิดสังเกตแล้วมันจำนวนมากที่สุดเนี่ยมีอันไหนบ้างธุรกรรมทางการเงินที่มีปรากฏว่ามีในไทยนะคะที่มีเงินมีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยในส่วนของการรับเงินเข้าได้แก่การรับเงินจากธนาคารอิสราเอลดิสเคาน์แบงค์ค่ะจากประเทศอิสราเอลมายังธนาคารแห่งหนึ่งในช่วง 2 กรกฎาคม 2556 ถึง 12 พฤศจิกายน 2556 คิดเป็นจำนวนการโอนเงินทั้งสิ้น 45 ครั้งค่ะ รวมมูลค่าเนี่ยนะคะ 185 ล้านบาทไทยค่ะ ส่วนการโอนเงินออกที่มีมูลค่าสูงที่สุด โอนเงินออกจากธนาคารของประเทศไทยไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ ได้แก่การโอนเงินจากธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ไปยังธนาคาร CIMB Bank Berhad นะคะของมาเลเซียเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2556 คิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 698 ล้านบาทค่ะ อันนี้พอโอนเงินไปมาเลเซียเนี่ยนะคะพี่กอย่าก็มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยค่ะว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับคดีการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มาเลเซียอย่าง 1mdb หรือเปล่า เพราะว่าผู้บริหารธนาคาร CIMB Bank Berhad เนี่ยนะคะก็มีความเกี่ยวข้องกับนายนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่ตั้งกองทุนนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นข่าวฉาวจนตอนนี้เนี่ยก็ยังตัดสิน กันอยู่นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ โจโลเนี่ยซึ่งมีส่วนสำคัญในคดี 1mdb เนี่ยนะคะก็ปรากฏในรายชื่อลูกค้าต้องสงสัยจากไฟล์ FinCEN นี่ด้วยค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะก็เป็นการที่มีคนมาตั้งข้อสังเกตยังไม่มีการหลักฐานปรากฏอะไรว่าสรุปแล้วการโอนจากประเทศไทยครั้งนี้เกี่ยวข้องกับ 1mdb หรือเปล่านะคะ แน่นอนว่ามีชื่อธนาคารไทยแบบนี้แล้ว4ธนาคารไทยที่ปรากฏชื่อเขาว่าอย่างไรบ้างวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะคะตัวแทนธนาคารพาณิชย์ทั้ง 4 แห่งก็เดินทางไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ค่ะขอให้ปปง.เองเนี่ยเป็นผู้ชี้แจงกรณีดังกล่าวต่อสาธารณะเนื่องจากการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆธนาคารต้องรายงานให้กับปปง.ทราบตลอดของไทยจะเป็นโมเดลในการธนาคารไทยเนี่ยรายงานให้ปปง.ทราบแล้วปปง.เนี่ยอาจจะส่งไปที่อื่นต่อนะคะซึ่งปปง.จะทำการตรวจสอบว่าธุรกรรมทางการเงินนั้นๆถูกต้องหรือเปล่าเพราะธนาคารไม่มีทางรู้ได้เลยว่าธุรกรรมใดบ้างที่ผิดกฎหมายค่ะซึ่งทางพลตำรวจตรีปรีชานะคะเจริญสหายานนท์เป็นรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานปปง.กล่าวว่าปปง.เนี่ยขอตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลที่เครือข่ายผู้สื่อข่าวสอบสวนสอบสวน นานาชาติเนี่ยนะคะนำมาเผยแพร่ที่ระบุว่ามีธนาคารไทย4แห่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจการโอนเงินที่น่าสงสัยเนี่ยสรุปแล้วมีข้อเท็จจริงยังไงถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็เป็นข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสหรัฐจริงหรือเปล่าเพราะขณะนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะขณะที่ธนาคารพาณิชย์ทั้ง4แห่งนะคะที่มีรายชื่อว่าเป็นธนาคารจากไทยแล้วก็มีการโอนเงินที่น่าสงสัยเนี่ยระบุว่ามั่นใจว่าตนเองปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วก็พร้อมในการตรวจสอบค่ะ ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าปกตินะคะการรั่วไหลของเอกสารของธนาคารเนี่ยมันจะมีมาแค่ของ1หรือ2ธนาคารใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคะออกมาถึง 2,000 กว่าฉบับจากธนาคารทั่วโลกแล้วก็ธนาคารที่มีชื่ออยู่ในนั้นมีแต่ธนาคารบิ๊กเนมทั้งนั้นเลยเรื่องนี้นะคะเครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติเนี่ยก็บอกว่า อย่างนี้ก็แปลว่าธนาคารใหญ่ๆ รู้เห็นใช่หรือไม่ว่ากระแสเงินผิดกฎหมายของโลกมันไหลไปไหลมาที่ไหนบ้าง เพราะว่าก็เห็นเรื่องของ
อืม
transaction หรือว่าการโอนเรื่องนี้ตลอดเวลา แต่เขาก็ตั้งคำถามนะคะว่าเลือกที่จะไม่ทำอะไรใช่ไหม แล้วรอเก็บธรรมเนียมจากเงินพวกนั้นหรือเปล่า ซึ่งจริงๆก็พูดยาก เพราะว่าก็ไม่มีกฎหมายข้อไหนที่ระบุว่าให้ธนาคารเหล่านี้ทำอะไรก่อนอำนาจศาลเนี่ยนะคะ แล้วก็ทาง FinCEN หรือว่าเป็นหน่วยงานของสหรัฐเองเนี่ยก็ขอความร่วมมือเพียงแค่ ถ้าเกิดว่ามีอะไรพิกลเนี่ยก็ช่วยส่ง report มาได้ไหม อย่างนี้เนี่ยค่ะพี่กอย่า
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ